พระใหญ่ก็เตรียมไว้ก่อนนี้ลงหน้า
โอ้ยเข้าพรรษาแล้วค่ะ
นี่พรรษาเรื่องของพระ
ครับเรือที่วนก็เป็น ดับเบิลยู วาย ครับ
ไม่มีสีเขียวคมนะ
โทษทีครับ
สามห้าสิบห้า
ล้านห้าล้านห้าล้านห้า
อันนี้ไทยครับ
ครับ ดีครับเรือที่วนก็เป็น ดับเบิลยู วาย ครับ
ร่วงร่วง
โอเคครบดี
มีร่วงมีร่วงโอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับ